เอาละครับเพื่อนๆอยู่กับผมกับปัสปอยเช่นเคยคือวันนี้ผมจะสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Solo Leveling ภาคสอง ตอนที่ หก ในตอนนี้ผมก็รับประกันความเดือดเลยนะฮะ เพื่อนๆหาดูอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Netflix เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมผมก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องเราด้วยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเริ่มเรื่องกันเลย Let's go จากความเดิมตอนที่แล้วปาร์ตี้ที่พระเอกไปเป็นคนแบกของเข้าไปถึงห้องบอสแล้วล่ะครับและภาพก็ตัดมาที่หน้า dungeon ฮันเตอร์ rank E ไปเป็นคนแบกของใน dungeon rank A เนี่ยนะฮันเตอร์ชายแฮอินเนี่ยเธอก็กำลังห่วงพระเอกอยู่นะฮะจากนั้นหัวหน้าทีมขุดเจาะก็เข้ามาถามเธอ มีอะไรเกิดขึ้นใน dungeon หรือเปล่า เธอเนี่ยก็บอกไปนะฮะว่าแต่ฉันขอยืมอาวุธนั้นได้ไหม จากนั้นก็ตามสภาพฮะ นี่มึงจะถือเข้าไปจริงๆเหรอเนี่ย เธอเนี่ยก็ถามกับหัวหน้าทีมขุดเจาะไปพอจะมีอย่างอื่นเช่นดาบหรือว่าหอกหรือเปล่า จากนั้นเธอเนี่ยก็ตัดสินใจอยู่นานนะฮะว่าจะเข้าไปแบบมือเปล่าหรือจะถือจอบเข้าไปด้วย หัวหน้าทีมขุดเจาะเนี่ยก็ได้แนะนำเธอนะฮะ ถ้าจะเข้าไปมือเปล่าน่ะ อย่างน้อยก็เอาเจ้านี่ติดตัวไปด้วยแล้วกัน และจากนั้นภาพก็ตัดมาใน dungeon ณห้องบอสไฮออกน้ำพันก็ได้ใช้หอกทุบไปที่พื้น เสียงทุบก็ได้กึกก้องไปทั่วทั้ง dungeon พี่ชายที่ใส่หมวกพ่อมดเนี่ยก็ได้พูดขึ้นไฮออกจำนวนเยอะขนาดนี้ถ้าออกไปข้างนอกแล้วก็คงมีเมืองสักแห่งที่ถูกทำลายอย่างง่ายดายแน่นอน โดยเฉพาะสี่ตัวที่เป็นองครักษ์แหละนะ จากนั้นพอบอสของไฮออกยกมือขึ้น เสียงที่เกิดจากการทุบพื้นไปทั่วทั้ง dungeon ก็ได้สงบลงราวกับไม่มีออกตัวไหนที่กล้าขัดคำสั่งของบอสเลยล่ะฮะ ตัดมาที่หัวหน้าปาร์ตี้ ภารกิจของพวกเราคือการปิด gate ยังไงก็ต้องจัดการเจ้านั่นที่เป็นบอสของ dungeon นี้แหละนะ ตัดมาที่บอสของไฮออกกลัวข้าอย่างนั้นหรอเจ้าพวกมนุษย์เอ๋ยพร้อมกับปล่อยจิตสังหารออกมา แรงกดดันจากพลังเวททำให้ทุกคนในปาร์ตี้มีอาการเพียงแค่หายใจต่อหน้าบอสก็ยังลำบากแล้ว นี่มันอะไรกันเจ้านั่นมีพลังเวทมากขนาดไหนกันเนี่ย ตัดมาที่แม่สาวแว่น เธอเนี่ยก็ตัวสั่นไปทั้งตัวนะฮะ ถ้าเทียบกับเจ้านั่นแล้วนักเวทอย่างเราก็เป็นได้แค่มดตัวน้อยๆแหละนะ จากนั้นหัวหน้าก็ถามไปทำไมต้องเรียกพวกเรามาที่นี่ด้วย ใช่แล้วครับเหตุผลที่เรียกมาไม่ยอมจัดการตั้งแต่แรกก็เพื่อแค่ความบันเทิงแหละนะข้าน่ะจะฆ่าพวกเจ้าทีละตัวจับมาทรมานแล้วก็จับกิน เพื่อทำให้เหล่าทหารของข้ารู้สึกสนุกสนานยังไงล่ะ จากนั้นหัวหน้าปาร์ตี้ก็ได้รู้ทันทีว่าการเตรียมใจของพวกเขาเป็นแค่เรื่องสนุกของออกแหละครับ จากนั้นบอสก็ได้มองไปที่ซองจินอู เอ๊ะมีตัวแปลกๆปะปนอยู่ในพวกมนุษย์ด้วย แต่อีแบบนี้น่ะก็ถือว่าสนุกไปอีกแบบแล้วนะ พอบอสไฮออกชะล่าใจ หัวหน้าปาร์ตี้ก็ได้สั่งให้ทุกคนเข้าโจมตีทันที แต่ในตอนนี้ทุกคนในปาร์ตี้ก็ใจเสียกันหมดแล้วนะฮะ ทุกคนร้องไห้ออกมาพร้อมกับทำหน้าสิ้นหวัง จากนั้นก็มีแค่หัวหน้าคนเดียวที่พุ่งเข้าไปโจมตีบอส แต่มันเนี่ยก็ร่ายเวทบทเพลงพิทักษ์พร้อมกับมีโล่น้ำแข็งขนาดใหญ่โผล่ออกมา จากนั้นมันก็ใช้เวทแรงโน้มถ่วงใส่หัวหน้าปาร์ตี้ทันที เวทแรงโน้มถ่วงทำให้ร่างของหัวหน้าลอยขึ้นไปกระแทกเพดานอย่างแรง จากนั้นก็พุ่งลงมากระแทกพื้นซ้ำๆอยู่หลายสิบรอบราวกับเป็นแค่ของเล่นของบอสไฮออกละฮะ แต่ในระหว่างนั้นซองจินอูก็เข้ามาช่วยเอาไว้ พระเอกก็พูดขึ้น นี่หัวหน้าที่นี่น่ะคือ dungeon ของฮันเตอร์ ผมน่ะไม่ควรเข้ามายุ่งเกี่ยว แต่ว่าในตอนนี้หน่วยจู่โจมกำลังตกอยู่ในวิกฤต ในระหว่างที่พระเอกกำลังพูดก็มีออกตัวหนึ่งกำลังจะปาหอกมาทางพวกเขา แต่ซองจินอูก็ใช้พลังของแรงดึงดูด ยกออกตัวนั้นขึ้นไปกระแทกเพดานอย่างแรง แล้วซองจินอูก็พูดกับหัวหน้าต่อ ผมน่าขอถามแค่เรื่องเดียว ผมสามารถจัดการ monster ทุกตัวที่อยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่า สภาพของหัวหน้าในตอนนี้เขาก็ได้ยอมแพ้ไฮออกไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะฮะ ที่เหลือเขาก็ฝากให้ซองจินอูเป็นคนจัดการแหละนะ ตัดมาที่บอสไฮออกผู้หญิงในศักดิ์ศรี มันเนี่ยก็ได้พูดกับพระเอกนะฮะ เจ้าน่ะทำเป็นปากดี ยังไงก็คงไม่เท่าไหร่สินะ จากนั้นมันก็ปล่อยออร่าพลังเวทออกมา ออร่าของแกเป็นออร่าที่รุนแรงที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาแล้ว แต่มันก็น่าเศร้าที่มันแพ้ทางพลังของฉันนี่แหละ จากนั้นซองจินอูก็ได้เรียกทหารเงาออกมานับร้อย จากนั้นภาพก็ตัดออกมาที่หน้า dungeon กองสังเกตการณ์ของสมาคมฮันเตอร์เนี่ยก็มาถึงที่หน้า dungeon แล้วนะฮะ พี่หัวเหลืองก็ถามถึงพระเอกกับหัวหน้าทีมขุดเจาะไป เขาน่ะได้เข้าไปเป็นคนแบกของข้างใน dungeon เนื่องจากหน่วยจู่โจมไม่มีคนแบกของเขาก็เลยอาสาไปแทนละนะ อะไรเนี่ยต่อจากพนักงานขุดเหมืองก็เป็นคนแบกของ คุณซองจินอูน่ะคิดอะไรอยู่กันนะ พอเป็นฮันเตอร์ rank S จะถูกจับตามองทุกการกระทำถ้าเขารู้ตัวเรื่องนี้ก็ดีสินะ จากนั้นก็มีออร่าแผ่ออกมาจากข้างใน dungeon ที่หัวเหลืองก็ได้สั่งให้ลูกน้องวัดค่าพลังเวทใน dungeon ทันที แล้วภาพก็ตัดมาที่หัวหน้าชาแฮอิน ระหว่างทางเข้าเธอก็เห็นฝูงออร์คที่พวกพระเอกจัดการเอาไว้ ฉันต้องรีบแล้ว ถึงจะไม่รู้ว่าเจ้าพวกนั้นจัดการไฮออร์คพวกนี้ได้ยังไง แต่ถ้าพลังเวทที่แผ่ออกมาเมื่อกี้เป็นของบอสใน dungeon แล้วก็ทุกคนน่ะได้ตายกันแน่ แล้วภาพก็ตัดมาที่ซองจินอู บอสไฮออร์คก็ได้พูดขึ้น จะเอาทหารระดับนั้นมาประจันหน้ากับกองทัพของข้าอย่างนั้นหรอ มันไม่เสี่ยงไปหน่อยหรือไง ช่างโง่เขลาซะจริง แกน่ะอย่าประเมินฉันต่ำไปจะดีกว่า จากนั้นซองจินอูก็ใช้ skill อาณาเขตจักรพรรดิทหารเงาที่อยู่ในอาณาเขตนี้จะเพิ่มความสามารถเป็น สอง เท่า นี่เป็น skill ใหม่ที่พระเอกได้มา ตอน level up ถึง เจ็ดสิบ ที่อยู่ปราสาทของปีศาจแหละนะ ออร่าของทหารเงาก็กลายเป็นสีม่วงทันที ตัดมาที่คนในปาร์ตี้นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ขนาดฉันยังอัญเชิญได้แค่ สอง ตัวเอง คนแบกของคนนั้นน่ะอัญเชิญได้กี่ตัวกันเนี่ย แม่สาวแว่นก็พูดขึ้นพลังเวทด้านลบขนาดนี้มันเป็นของมนุษย์จริงๆอย่างนั้นหรอ จากนั้นบอสไฮออกก็ได้สั่งให้พวกทหารเข้าปะทะกับทหารเงาของพระเอกทันที แค่การโจมตีของไอออนครั้งเดียวก็จัดการทหารออร์คได้หลายสิบตัว ส่วนอีกิจแค่ตวัดดาบ พวกทหารออร์คที่อยู่รอบๆก็ตายกันละนาวเลยนะฮะ ตัดมาที่พระเอกพี่แกก็ได้คลั่งเต็มสูบพร้อมกับใช้ skill นักฆ่าไล่ฟันพวกทหารออร์คไปเรื่อยๆ เอ๊ะเจ้าคนแบกของนั่นเหมือนกับดูรองประธานชาแฮอินอยู่เลยทำไมคนที่แข็งแกร่งขนาดนั้นถึงมาเป็นคนแบกของกันเนี่ย สถานการณ์ตอนนี้พวกทหารเงาที่ไม่มีชื่อหรือพวกทหารราบระดับพลังก็อยู่ประมาณ hunter rank B จะกำจัดไฮออกหนึ่งตัวเนี่ยต้องถูกทำลายไป สี่ถึงห้า ครั้งแล้วนะ จากนั้นบอสไฮออกก็ไล่เวทบทเพลงมังกรอัคคีทหารของเจ้าน่ะมันเป็นแค่หุ่นไล่กาอย่าหลงตัวเองให้มากนักพระเอกก็ตอบกลับไปแกนั่นแหละอย่าหลงในตัวเองเพราะทหารของฉันสามารถฟื้นตัวเองได้ไม่มีจำกัด จากนั้นบอสก็ไล่เวทเรียกโล่น้ำแข็งออกมาอีกครั้งพร้อมกับใช้เวทแรงโน้มถ่วงเข้าโจมตีใส่ซองจินอูทันที จากนั้นพี่แกก็ใช้เวทแรงโน้มถ่วงอยู่ต่อเนื่องเข้าโจมตีใส่พระเอกแล้วนะพร้อมกับใส่แรงโน้มถ่วงเข้าไปในเศษหินเศษหินพวกนี้ก็โจมตีทหารเงาอย่างต่อเนื่อง การที่พระเอกคืนชีพให้ทหารเงาอยู่เรื่อยๆมันก็กินมานาของพระเอกอยู่แล้วนะบอสไฮออกกะจะให้ซองจินอูคืนชีพจนหมดพลังเวทแหละครับพี่แกเนี่ยก็ใช้พลังเวทอย่างบ้าคลั่งบทเพลงไฟบรรลัยกันทหารเงาของพระเอกก็ไล่ตายกันละนาวที่จะใช้พลังเวทระยะไกลเพื่อไม่ให้เราเข้าใกล้สินะมันเนี่ยก็ท้าทายพระเอกเลย เอาล่ะขอดูหน่อยว่าเจ้าจะทนได้ถึงไหน แล้วภาพก็ตัดมาที่หน้า dungeon ผลวัดค่าพลังเวทก็ออกมาแล้ว เป็นเกรด rank E ที่มีระดับใกล้เคียงกับเกรด rank S เลย จากนั้นพี่หัวเหลืองเนี่ยก็ได้สั่งให้หัวหน้าทีมขุดเจาะรีบติดต่อประธานชเวจงอินเลยล่ะฮะ แล้วภาพก็ตัดเข้ามาที่ห้องบอส บอสไฮออกก็ได้เยาะเย้ยพระเอกไป ดูเหมือนพวกทหารของข้าจะเหนือกว่าทั้งจำนวนและพลังเวทเลยแหละนะอีกไม่นานมานาของพระเอกจะหมดลงจากนั้นเนี่ยซองจินอูก็ยิ้มออกมานะฮะอีกไม่นานพลังเวทของฉันจะหมดอย่างนั้นหรอพี่แกก็เอาขวดมานาออกมาจากช่องเก็บของจากนั้นก็ยกซดเลยล่ะฮะต่อจากนี้คือพลังที่แท้จริงของ Necromancer จงตื่นใช่แล้วฮะพี่แกก็เรียกออกที่ตายไปมาเป็นทหารเงาต่อหน้าบอสเลยนี่เจ้าบังอาจทำทหารของข้าเป็น undead อย่างนั้นหรอพระเอกก็ตอบกลับไปใช่แล้วฉันจะทำให้พวกแกกลายเป็นเงาของฉันอีกไม่ช้าแน่นอนว่ารวมทั้งหัวหน้าออกด้วยล่ะฮะจากนั้นคำพูดของซองจินอูก็ไปจี้จุดของหัวหน้าบอสเลยล่ะฮะจากนั้นมันเนี่ยก็ได้สงสัยในจุดยืนของตัวเองว่าทำไมเขาเนี่ยถึงต้องโผล่มาอยู่ที่นี่ด้วยตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาก็ได้ยินเสียงในหัวให้จัดการพวกมนุษย์แต่มันจะอะไรก็ช่างบอสของไฮออกก็ได้คลั่งเต็มสูบละฮะจากนั้นก็สั่งให้ออกสี่ตัวที่เป็นองครักษ์พุ่งเข้าโจมตีซองจินอูอย่างบ้าคลั่งและภาพเนี่ยก็ตัดมาที่ guild master ประธานชเวจงอินที่เพิ่งรู้ข่าวเขาก็กำลังจะรีบมุ่งหน้าไปที่นั่นทันทีจากนั้นเลขาของเขาเนี่ยก็ถามไปถ้า dungeon แตกขึ้นมาจะมีอะไรเกิดขึ้นถ้าเป็นแบบนั้นก็จะซ้ำรอยเหตุการณ์ที่เกาะเซจูแล้วนะโชคดีที่เรายังพอมีเวลาเราจะใช้กำลังรบทั้งหมดของ hunter ในการรับมืออย่างเร่งด่วนซึ่งตอนนี้ทางเลขาเองก็ได้สั่งระดมพล hunter rank A ขึ้นไปแล้วล่ะนะจากนั้นประธานก็พูดขึ้นในสถานการณ์ที่แย่ที่สุดพวกเราน่ะจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากกิลด์พยัคฆ์ขาวหรือกิลด์มัจจุราชด้วยเราจะทุ่มเทสุดกำลังเพื่อไม่ให้มันเป็นแบบนั้นแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ห้องบอสสี่องครักษ์ของไฮออกก็ถูกไอออนจัดการไปหนึ่งตัวส่วนทางอีกิตเองก็จัดการได้เหมือนกันดูเหมือนทหารองครักษ์ของจินอูจะเหนือกว่าละฮะพวกเราเองก็เข้าไปสู้ด้วยกันเถอะในระหว่างนั้นบอสไฮออกก็ได้ไล่เวทออกมาบทเพลงรวดร้าวบทเพลงแห่งความมืดบอดพวกคนในปาร์ตี้ก็กระอักเลือดทันทีเป็นแค่ผู้ชมอย่าสะอึกขึ้นมาบนเวทีเซ่ส่วนเจ้าข้าจะทำให้ไม่สามารถพูดจาสามหาวได้อีกบทเพลงแห่งความเชื่องช้าบทเพลงแห่งความมืดบอดใช่แล้วฮะพลังเวทที่มันไล่ออกไปก็เป็นคำสาปและพิษแต่คำสาปพวกนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรจินอูได้เลยเสียงระบบก็แจ้งเตือนขึ้น buff ต่อเนื่องอายุยืนไร้โรคภัยพระเอกก็บอกไปเสียใจด้วยนะพอดีฉันน่ามีความทนทานต่อพิษกับคำสาปอยู่แต่บอสไฮออกเนี่ยก็เรียกโล่น้ำแข็งออกมาละฮะพร้อมกับพุ่งเข้าโจมตีใส่พระเอกแต่แต่ซองจินอูก็เรียกทหารเวทออกมาเช่นกันทหารเวททั้งสามตัวก็เรียกอุกกาบาตออกมาปะทะโล่น้ำแข็งพร้อมกับให้ทหารเวทใช้ลูกแก้วเพิ่มพลังเวทสองเท่าในชั่วพริบตาโล่น้ำแข็งก็ถูกทำลายทันทีแล้วการโจมตีแรกก็ถึงบอสไฮออกแล้วล่ะฮะทำให้หน้ากากของพี่แกเนี่ยแตกออกมาในที่สุดจากนั้นหัวหน้าชาแฮอินหรือว่าเมียหลวงของพระเอกเนี่ยก็มาถึงชีพหายแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ยทหารจำนวนมากขนาดนี้ถูกอัญเชิญออกมาอย่างนั้นหรอใครกันที่เป็นคนทำแบบนั้นแล้วเธอเนี่ยก็เข้าไปดูอาการสมาชิกกิลด์ละฮะแต่อาการของหัวหน้าปาร์ตี้ที่โดนหนักที่สุดก็ปลอดภัยแล้วแล้วเธอเนี่ยก็ถามถึงสถานการณ์นี้มันอะไรกันตัดมาที่บอสไฮออกหลังจากที่หน้ากากแตกไปมันก็คลั่งหนักเลยนะฮะบทเพลงพิโรธบทเพลงเสริมแกร่งบทเพลงยักษ์สาเวทที่ไล่ออกมาก็ทำให้ตัวของมันเนี่ยกลายเป็นยักษ์ไปเลยล่ะฮะจากนั้นก็กระทืบไปที่พระเอกเลยแต่แต่ด้วย skill สายนักฆ่าของพระเอกก็หลบได้อย่างง่ายดายแล้วซองจินอูก็พูดขึ้นแกเนี่ยนะฉันยิ่งมีความทรงจำไม่ดีกับยักษ์อยู่แท้ๆดันมาจี้จุดกันซะได้ แต่มันเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ฟังอะไรแล้วนะฮะ มันก็ไล่เวทมังกรอัคคีใส่พระเอกทันที แรงโจมตีของมังกรอัคคีก็เกิดกำแพงไฟขนาดใหญ่ แต่ก็ยังไม่พอพี่แกเนี่ยก็เรียกมังกรเพลิงออกมานับร้อย พร้อมกับโจมตีใส่พระเอกในครั้งเดียว ทหารออกรวมทั้งทหารเงาเองก็โดนลูกหลงไปด้วย ทำให้ตายกันละนาวเลยแหละฮะ พลังในการโจมตีในครั้งนี้ก็ทำให้พื้นของห้องบอสกลายเป็นลาวาเลยแหละฮะ ท่ามกลางหมอกควันที่เกิดขึ้น พระเอกก็โผล่ออกมาโจมตีเข้าไปที่ลูกตาของมันแหละครับ การที่แกตัวใหญ่ขึ้นก็ทำให้เล็งเป้าได้ง่ายแหละนะสายเวทมนต์น่ะ ถ้าไม่มีองครักษ์ก็ป้องกันการลอบโจมตีของสายนักฆ่าไม่ได้หรอก จากนั้นบอสไฮออกก็ใช้พลังเวทไฟบรรลัยกันทำให้มีลาวาพุ่งออกมาจากพื้นละฮะ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้ แล้วซองจินอูก็สวนกลับไปโดยการปาดาบทั้งสองเล่ม ชิตัวใหญ่ขนาดนี้ดาบสั้นไม่ได้ผลจริงๆสินะ จากนั้นพี่แกเนี่ยก็ใช้พลังดึงดูดลากเอาโซ่ขนาดใหญ่ในห้องบอสเพื่อที่จะมาพันมันเอาไว้แหละนะ และในระหว่างนั้นพวกสมาคมฮันเตอร์ก็เข้ามาพอดี ผมน่ะสัมผัสได้ถึงพลังเวทจากด้านนอก ก็เลยมาเพื่อสนับสนุนหน่วยจู่โจมน่ะ แต่ดูเหมือนพวกเราจะเป็นห่วงเกินเหตุแล้วนะ และหัวหน้าชาเฮอินเนี่ยก็พูดขึ้น ไม่ว่ายังไงฮันเตอร์ซองจินอูก็เป็นสายต่อสู้ตัวท็อปแหละนะ แถมยังใช้เวทอัญเชิญได้อีก นั่นน่ะหรอพลังของเขาในตอนนี้ เธอเนี่ยก็ถามกับพี่หัวเหลืองไปนะฮะ ฮันเตอร์ซองจินอูเขาคนนั้นน่ะเป็นใครกันแน่ คุณน่ะรู้จักเขาใช่ไหม พี่หัวเหลืองเนี่ยก็ตอบกลับไปนะฮะ ก็พอรู้นิดหน่อยแหละนะตัดมาที่ซองจินอู วินาทีที่เสียองครักษ์ไป ก็เท่ากับว่าจอมเวทได้แพ้ลงแล้ว จากนั้นพระเอกก็ใช้เงาขององครักษ์ออกเข้าไปจัดการกับบอสทันที feel เหมือนโดนลูกน้องตัวเองมาตบอะนะ ในระหว่างที่มันกำลังจะตายลงมันก็เห็นภาพหลอนเลยนะฮะ พอจัดการลงได้ระบบก็แจ้งเตือน level up เฮ้ยล้มบอสได้แล้วก็จริง แต่ไอเทมที่ได้รับเนี่ยมันแอบดูน้อยไปหน่อยนะ แต่ก็เอาเถอะขอแค่สกัดเงาคงไม่ว่ากันใช่ไหม แล้วซองจินอูก็เดินไปสกัดเงาของหัวหน้าไฮออกละฮะ พอบอสไฮออกลืมตาตื่นขึ้นในฐานะของทหารเงา พลังเวทของมันก็แผ่ออกมาลืมพร้อมกับเดินไปคุกเข่าให้กับพระเอกเฮ้ยแกเนี่ยนะ พอเป็นเงาแล้วก็ดูสงบเสงี่ยมขึ้นมาเลยเหรอ แล้วระบบก็ได้ให้พระเอกตั้งชื่อให้กับมัน ตั้งชื่ออย่างนั้นเหรอ ไอ้ฉันน่ะก็จำชื่อเดิมของแกไม่ได้ด้วยสิ ถ้างั้นน่ะตั้งมั่วๆแล้วกัน ชื่อของแกน่ะเอาเป็นว่าเจ้าเขี้ยวฮะ เดี๋ยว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 ชื่อเชี่ยอะไรเนี่ย กูจะบ้า แล้วออกตัวนี้ก็ได้ระดับอัศวินชั้นหนึ่งอีกด้วย ระดับพลังน่าจะแข็งแกร่งที่สุดในเงาของพระเอกในตอนนี้แล้วล่ะฮะ แต่ผมว่าไม่เข้ากับชื่อเลยแฮะ การที่ได้กำลังทหารไฮออกมาด้วย ก็ถือว่าเป็นกำไรที่ดีมากอะนะ แล้วในระหว่างนั้นทุกคนก็เข้ามาหาพระเอก พระเอกก็ชิบหายแล้วไง มัวแต่สนใจสกัดเงาของออก ทุกคนคงเห็นหมดแล้วมั้ง แม่สาว mage ในปาร์ตี้เนี่ยก็ถามพระเอกไป คนแบกของเมื่อกี้น่ะมันคืออะไรกันหรอ คือมึงดูจนจบแล้วมึงยังจะถามอีกเหรอจากนั้นพี่หัวเหลืองก็ตอบแทนพระเอกทันที พวกเราหน่วยกองสังเกตการณ์จากสมาคมฮันเตอร์ เรื่องของฮันเตอร์ซองจินอูที่อยู่ที่นี่ ถือเป็นความลับระดับสุดยอด พี่แกเนี่ยก็ขอให้ทุกคนเก็บเรื่องนี้เป็นความลับแหละครับ จากนั้นพี่แกก็พูดต่อระดับพลังของซองจินอูในตอนนี้เทียบเคียงกับฮันเตอร์ระดับ rank S ยังไงก็ขอความร่วมมือในการออกจากที่นี่อย่างเงียบๆด้วย จากนั้นหัวหน้าปาร์ตี้เนี่ยก็พูดขึ้น เนื่องจากคุณซองจินอูมีพลังขนาดนั้น ผมเลยคิดว่าเขาคงมีเหตุผลสักอย่างที่อาสามาเป็นคนแบกของให้แหละนะ ที่พวกเราทุกคนรอดชีวิตมาได้ ก็เพราะว่าคุณน่ะร่วมทางมาด้วย ในฐานะตัวแทนหน่วยจู่โจม ผมขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง แล้วจะไม่ขอถามเหตุผลอย่างอื่น แล้วพระเอกก็เอาสมุดคำสั่งเสียไปคืนแม่สาวเมดละฮะ เจ้านี่น่ะคงไม่ต้องใช้แล้วสินะ แล้วพระเอกกูไปวีแอคแล้วไง แล้วพระเอกก็เดินจากไป แล้วคนในปาร์ตี้ก็ถามกับหัวหน้าชาแฮอิน นี่คุณน่ะถือเจ้านั่นมาทำไมหรอ และเธอเนี่ยก็เขินหนักทำเอาหน้าแดงสุดๆไปเลยละฮะ วันต่อมาณ guild master ชเวจองอิน ถือเป็นโชคดีแล้วนะที่ทุกคนกลับออกมาอย่างปลอดภัยนะนี่เป็นอีกครั้งที่เราถูกเขาช่วยเอาไว้ต่อจากกิลด์พยัคฆ์ขาว สามารถอัญเชิญทหารได้หลายตัวอย่างนั้นหรอ มีความเร็วเทียบเท่าสายนักฆ่า แล้วมีกระทั่งพลังควบคุม monster ที่ตายไปแล้วฮ่ามันก็เป็นเรื่องยากที่จะเชื่อในทันทีแหละนะ แล้วประธานชเวก็ถามกับฮันเตอร์ซนที่เป็นหัวหน้าปาร์ตี้ไป นายน่ะคิดว่าฉันกับฮันเตอร์ซองจินอูใครแข็งแกร่งกว่ากันอย่างนั้นหรอ มันก็เป็นเรื่องยากที่จะให้พี่แกพูดออกมาตรงๆล่ะฮะ ดันเจียนคือการที่ฮันเตอร์หลายคนแบ่งหน้าที่ทำงานตามความสามารถของแต่ละคน ช่วยกันเติมเต็มส่วนที่ขาดหายเพื่อพิชิตเป้าหมาย นี่เป็นเหตุผลเวลาลงดันเจียนถึงต้องจัดเป็นปาร์ตี้ ประธานน่ะคิดว่าตัวเองสามารถเคลียร์ดันเจียนที่ยากที่สุดของ rank A ด้วยตัวคนเดียวได้หรือเปล่า พี่แกเนี่ยก็รู้สถานะตัวเองนะฮะ เพราะว่าพระเอกมันจัดการคนเดียวได้ไง มันน่ะก็ตอบกลับไป ถ้าผมคนเดียวน่ะเคลียร์ไม่ได้อยู่แล้ว เฮ้ย ผมน่ะรู้สึกอายที่ถูกเรียกว่าอาวุธสุดท้ายขึ้นมาเลยแหละนะ แต่ก่อนที่ประธานจะเดินจากไป ฮันเตอร์ซนก็พูดขึ้น ไม่ว่ายังไงก็เอาเขาเข้ามาอยู่ในกิลด์ของเราให้ได้นะฮะ ประธานก็ตอบกลับไป ผมจะพยายามให้เต็มที่แล้วกัน แล้วภาพก็ตัดมาที่พระเอก ไอ้ลูกคุณหนูจินโฮมันก็มาหาพระเอกนะฮะ พระเอกก็ถามไปเรื่องที่จะสร้างกิลด์น่ะ นายบอกกับพ่อของนายแล้วหรือยัง มันก็กำลังจะบอกเรื่องที่คุยกับพ่อไป ภาพก็ตัดมาที่หน้าสมาคมฮันเตอร์ซะก่อน นักข่าวเนี่ยก็มากันลืมเลยนะฮะ พวกนักข่าวเนี่ยก็คุยกัน เมื่อวันก่อนดาราชายอีมินซองได้ปลูกพลังด้วยละ แล้วภาพก็ตัดมาที่ไอดาราคนนี้ ใช่แล้วมันก็เป็นคนดังอยู่แล้วนะ แล้วยิ่งปลูกพลังมาเป็นฮันเตอร์อีก ดูเหมือนว่าสื่อจะสนใจมันเป็นพิเศษอะนะ มันเนี่ยก็หลงตัวเองจัดเลยนะฮะ ในโลกใบนี้ไม่มีใคร perfect ไปกว่าฉันอีกแล้ว ดูเหมือนพวกนักข่าวก็มารอฉันสินะ แล้วก็ตัดจบไปเอาล่ะครับเป็นยังไงกันบ้าง ในตอนหน้าพระเอกก็จะรับ rank S โดยสมบูรณ์ แถมยังประกาศออกสื่ออีกด้วย ใครที่ชอบในเรื่องนี้ก็รอติดตามเลยนะฮะสำหรับคนที่ดูจนจบเนี่ยผมก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องเราด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน bye